เดินเล่นหาดแหลมเสด็จค่ะ
พี่เดี๋ยวพี่เอา
แล้วก็มีผลไม้ มีไอติม มีส้มตำขายนะคะ รอบหาดค่ะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ เข้าฟรีเลยค่ะ
บอกว่าไม่นะ นี่ถ้ามันไปอย่างเข้าประเทศที่มันมีที่บอกว่าเป็นของอะไรที่มันมีผักที่เขาทำเป็นผัก
รอแม่ซื้อสละอยู่ค่ะ
ผักที่เขาทำผักเกษตรขาย เอออยู่ตรงไหนพี่
แม่
เดี๋ยวพี่ออกไป ตรงนี้ครับ ที่กรมประมงเลย
มีเท่าไหร่ก็คิดไป
ของกรมประมง
ประมง กรมประมงอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โหมากัน
อันนี้ แสดงว่าน่ะขายดีเลยว่า
เออ พี่ ไอ้นี่ก็ดีที่พี่สาวไปไหนหาคนที่มันไม่มีคนซื้อนะพอเราไปซื้อที่มาแล้ว
ตอนแรกไม่รู้ น่ารักนะเลยชิม
มาจัน
เดี๋ยว
มาจันนั่นไม่ที่เด็กของใช่ไหมไม่มีไม่ใช่อ่ะ มันเป็น original ของมันนะ
เดี๋ยวหนูให้พี่สองถุงแถมได้
ไม่เอาไม่เอาพี่
ไม่เอาไม่เอา
มาเล็ก ไม่อย่างนั้นนะไม่ใช่พี่คือให้เห็นพี่ชอบอันเนี้ยยิ่งดีใจที่ให้พี่ได้กินของที่ชอบ
ไม่ต้องมาดีใจหรอก
แต่เล็กเนี่ยทำไมรู้ไหมไอ้เนี่ย ที่บ้านนี่ยังอยู่เลย พอดีหน้าทุเรียนที่ผ่านมาป่าละอูอ่ะ
แล้วมันถูกลงเหรอทุเรียนกรอบ
ถูกลงเขาเรียกซื้อโล1,200
อ๋อ
เวลาหน้าแพงๆที่เป็น1,500ที่ทุเรียนแพงไปคืออะไรวะ แล้วปีนี้เหลือเท่าไหร่รู้ขนาดป่าละอูไม่ใช่ป่าละอูเหลือโลละพัน ป่าละอูนะแต่นี่ไม่ใช่ป่าละอู ถ้าป่าละอูจะแพง
อันนี้เขาคิดเรา750
อืม
ขึ้นตรงนี้เหรอ
ขึ้นตรงนู้นค่ะ
ตรงนู้นดีกว่าลูกตรงนู้นที่รถเราจอด
รถเราจอดตรงนู้น
ป่าละอูปีเนี้ยพอดีไอ้คนที่มหาชัยอ่ะมันเป็นเจ้าของสวนไงแล้วมันตัดมาขายโอ้โหปีนี้กินป่าละอูซะจน กินทุกวัน
ไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วนน้ำตาลไปขนาดกินทุเรียนทุกวันไปวัดน้ำตาล94
กินวันละกี่เม็ด
วันละเม็ดครึ่ง
อ๋อ
ไม่กินทุกวันไม่ใช่ แล้วกินอย่างนี้นะ
แล้วซื้อลูกนึง
โอ้โหพี่ไม่ซื้อที4-5 ลูก
อ้าว อ๋อคนนี้ลูกอ๋อ เพราะว่าเขาซื้อเยอะเก็บไว้นานก็ไม่ได้
ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย
ต้องซื้อแล้วกินเลย
ใช่
ใช่ที่จอดรถเราขึ้นทางนี้ทางคนพิการคนแก่
ใช่ใช่ใช่
แต่วันนี้ไม่มีลมเนาะสู้ที่พักเราไม่ได้ว่ะ
ออกมาถึงก็ลมเย็นด้วยนะที่
เออ
จะพัทยา
ลมแรง
อืม
ไม่ร้อน โอ้ ฝนไม่ตกก็ไม่ร้อนเนาะ
ใช่ ที่นั่นดีที่ลิกประทับใจตรงเนี้ยว่ามัน
อากาศดี
เหมือนกับเรา
อากาศดีมาก
ที่นะที่ดูนะที่พักอาหารอากาศแหมมัน ได้ธรรมะอีกโอ้โห
ใช่ มันอยู่ในป่า
คิดดูว่ามัน
ไปที่ไปสมัครใหม่เดี๋ยวอีก5
มีความสุข
เดือนมาใหม่
ไม่เดี๋ยวนี้ก็จะมาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้กลับไปดูตารางงานนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะสมัคร เพราะตอนนี้ยังมาไหวไงพี่ก็เลยรีบมา เดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวนี่ก็ไม่มาแล้วนะนี่ก็อยู่บ้านแล้ว
ใช่
เพราะเล็กมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างพี่ว่ามันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจแล้วเราก็นะ
ปฏิบัติที่บ้านได้ก็ดีแล้ว
ใช่ บ้านเล็กอะเงียบจะตายอยู่คนเดียว ไม่มี
นั่งดูแล้วเนี่ยนั่งดูกับปฏิบัติ
อย่างวันพระเนี่ยศีลแปดเขาต้องอยู่วัดใช่ไหม พระเจ้าว่าบอกวันนี้โยมอยู่บอกไม่อยู่พระอาจารย์เพราะที่บ้านโยมอ่ะมันเงียบไปอยู่ที่วัดเพราะที่วัดนอนในศาลานะ
ใช่ วุ่นวาย
เดี๋ยวคนนั้นจามคนนี้ไอคนโอ๊ยฉันอยู่บ้าน
วุ่นวายไม่ดี
สงบกว่าเยอะ
ใช่
ไปรับศีลแล้วก็กลับ
นี่เราซื้อของเยอะไปนะ
ไม่เป็นไรพี่ยังไว้ได้ตรงที่บอกเรื่องนั่งสบาย สบาย